รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ฉันจะไป
ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมารายการคนค้นคนได้นำเสนอเรื่องราวของชาวนาต่อท่านผู้ชมหลายต่อหลายครั้งนะครับ นอกจากจะเป็นการยืนยันจุดยืนของรายการในการเห็นถึงความสำคัญของอาชีพคนปลูกข้าวแล้ว ยังเป็นการช่วยยืนยันว่าประเทศนี้ยังพอมีชาวนามืออาชีพหรือจะบอกว่าเป็นชาวนาที่ไม่ได้ใช้แรงทำนาอย่างเดียวแต่ว่าใช้หัวสมองใช้ปัญญาในการทำนาด้วยนะครับหลงเหลือติดแผ่นดินอยู่ในยุคที่ชาวนาแท้ๆกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศชาติของเรานะครับในรายการคนค้นคนวันนี้เรามีชีวิตของเด็กหนุ่มชาวนาคนหนึ่งครับที่เปรียบเสมือนปลาที่ว่ายทวนน้ำนะครับเขาเรียนจบปริญญานะครับแต่ว่าเลือกที่จะทำนาเป็นอาชีพเป็นการทำจริงๆนะครับไม่ใช่ทำเล่นๆหรือว่าทำแบบโรแมนติกชั่วครั้งชั่วคราวการเลือกอาชีพที่ต้องเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินซึ่งเป็นอาชีพที่ลูกชาวนาส่วนใหญ่วิ่งหนีจะทำให้เขาต้องเผชิญกับปัญหาและนำพาไปสู่การเรียนรู้การขัดเกลาชีวิตของเขาอย่างไรบ้างนั้นต้องติดตามในรายการนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าตอนนี้นะครับชาวนาเงินล้านไม่ได้มีแต่คุณชัยพรพรหมพันธ์แล้วนะครับแต่ว่าชาวนาเงินล้านคนที่สองอายุไม่ถึงสามสิบปีนะครับแค่ยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นและผ่านการทำนาเพียงไม่กี่ฤดูกาลเท่านั้นนะครับมีแล้วครับเขาทำอย่างไรถึงมีทั้งความสุขและมีทั้งเงินล้านในการทำนาติดตามชมได้ในรายการคนค้นคนวันนี้ครับ
ก่อนน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ชัยพลยิ้มใส เด็กหนุ่มร่างใหญ่วัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากบ้านคลองหนึ่ง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มาสร้างเพิงพักเล็กๆนะครับ ในทุ่งกว้างใหญ่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่เช่าในอำเภอเชียงราก จังหวัดปทุมธานี เขาเริ่มต้นมาบุกเบิกพื้นแผ่นดินแห่งนี้ด้วยสองมือสองขาของเขาเองนะครับ ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นที่จะแปรเปลี่ยนพื้นแผ่นดินรกร้างแห่งนี้ให้กลายเป็นผืนดินทำกินนะครับ เพื่อที่จะเป็นผืนนาที่จะเป็นทั้งการพิสูจน์ความเชื่อต่อคนรอบข้าง รวมถึงจะเป็นสนามประลองชีวิตให้กับตัวเขาเองนะครับ
ตอนมาบุกก็ก็มาคนเดียวเนี่ยครับแรกๆเห็นก็กลัวเหมือนกันนะกลัวทำไม่ไหวกลัวว่าโอ้โหเคยทำนาแค่สามสิบไร่พอมองเนี่ยดูนะหมาหลงเลย
เออ
แล้วแบบทุกที่ก็รกไปหมด
ครับ แล้วตอนนั้นพอตอนกลัวนี่แก้ปัญหายังไง
ไม่นึกอะไรอะแม่ก็บอกอย่างเดียวก็ถามไม่ได้คุยอะไรกับแม่หรอกแต่แม่จะสอนไว้คำหนึ่งบอกว่างานกลัวคนทำเถอะหมดไปเอง
เอองานมันกลัวคนนะ
แม่จะพูดไง ผมก็ตะบันมันเข้าไปเลยอะดิ
ชัยพลหรือว่าเก๊กจบนิติศาสตร์บัณฑิตมาจากมหาวิทยาลัยเอกชนในกรุงเทพนะครับแต่แทนที่เรียนจบแล้วแล้วจะเดินหางานหรือว่าสมัครเป็นนิติกรเช่นเดียวกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับเขานะครับแต่เก๊กนั้นกลับตัดสินใจเดินทางกลับบ้านไปนอนอ่านหนังสือไกวเปลเล่นอยู่ที่บ้านนานถึงสองปีนะครับเพราะว่าหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าอาชีพอะไรที่เหมาะกับคนที่รักอิสระอย่างเขานะครับที่ไม่ต้องการที่จะเป็นลูกน้องหรือไม่ต้องการที่จะเป็นเจ้านายใคร
ก็กินนอน อ่านหนังสือพี่ชายมันก็มายืนค้ำหัวที่เปลมันก็บอกว่ามึงมึงไม่เห็นพ่อไอ้เนี่ยพ่อเขาเอาไปฉีดยามึงไม่ไปช่วยเขาวะ บอกไม่เคยทำทำไม่เป็นอะไรเงี้ยเออมันบอกว่ามึงเป็นคนไม่เอาไหนมันก็มันก็อยู่ในหัวมันกล้องอยู่ในหัว มึงคนไม่เอาไหนมึงคนไม่เอาไหนคนไม่เอาไหน ไม่เอาหาอะไรเลยนี่หว่าไม่เอาไหนคือจะดีก็ไม่ดีจะเลวก็ไม่เลวจะไปทางไหนก็ไม่ไปเหมือนตรงนี้เป็น <laughs> เป็นที่ว่ามันเริ่มคิดมาคิดได้ไงว่าเออเราก็เลยทำตัวเป็นลูกจ้างพ่อดีกว่า ออกไปฉีดยาเงี้ย ตอนนั้นที่บ้านทำนาเคมีอยู่ก็รู้รู้ว่ามันไม่ดีหรอกยาเคมีเนี่ยมันอันตรายแต่แบบมันไม่มีตังค์ใช้อะอยู่กับบ้านถึงมันจะไม่ท้องมันไม่อดอะไรไม่อะไรเงี้ยเราก็ไปรับจ้างพ่อดีกว่า
หลังจากที่มาช่วยพ่อทำนาอยู่ได้ สองสาม ฤดูกาลนะครับชัยพลก็เริ่มตั้งคำถามว่าการทำนาเคมีแบบพ่อนั้น มาในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่นะครับเพราะว่าต้องเอาสุขภาพของตนเองนั้นไปแลกกับผลผลิตที่ได้รวมถึงบรรดาชาวนานั้นก็ต้องไปนั่งหน้าแห้งอยู่หน้าโรงสีทุกครั้งในวันที่ต้องเอาข้าวไปขายนะครับเพราะว่าไม่มีอำนาจต่อรองใดๆจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเก๊กก็ได้มาพบกับคำตอบที่เขากำลังแสวงหาเมื่อเขาได้มีโอกาสได้ไปอ่านเรื่องราวของชัยพรพรหมพันธ์ชาวนาเงินล้านนะครับและอาจารย์เดชาสรีพัฒน์เจ้าของวาทกรรมที่บอกว่าข้าวมีเบอร์นั้นก็คือข้าวหมอนวดนะครับในนิตยสารคอคนเมื่อเดือนมีนาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ และตัวหนังสือเพียงไม่กี่หน้าก็ได้ทำให้ชีวิตเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้นี้นะครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง
ไม่ได้ใช้เคมีแล้วแบบผลผลิต อาชัยพรทำร้อยสามไร่กำไรปีนึงเป็นล้านอย่างเงี้ยใครฟังก็เหมือนกับเพ้อฝันอะไรเงี้ยแต่เรามองดูแบบว่าแค่บางกะม้าเองจากที่บ้านไม่ไกลเราต้องมาดูด้วยตาเอง
แล้วพอไปเจอพี่ชัยพรยังไงกลับเอากลับมาทดลองทำดู
ทำครับทำครับเริ่ม เก้าไร่สองงาน
แล้วตอนนั้นพ่อว่าไงเขาเห็นด้วยไหม
ไม่เห็นด้วยนะแค่ไม่เผาฟางก็ <laughs> แค่บอกว่าทำนาไม่เผาฟางเขาเขาก็หัวเราะกันแล้ว ว่าจะไถไปได้ยังไง เออไถได้ยังไงมันก็ติดผานอะไรเงี้ยทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเราก็ดื้อ
การเริ่มต้นทำนาอย่างชัยพรพรหมพันธ์นั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนะครับแต่การที่จะทำให้คนรอบๆข้างโดยเฉพาะพ่อนะครับเชื่อว่าการทำนาแบบลดต้นทุนไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยานั้นนับว่าเป็นเรื่องยากถึงยากที่สุดนะครับแต่ว่าด้วยความรั้นทำให้เก๊กนั้นต่อรองกับพ่อนะครับบอกว่าถ้าไม่แบ่งผืนนามาให้ทดลองทำก็จะไม่ช่วยพ่อทำนาอีกต่อไปนะครับนั่นจึงเป็นเหตุทำให้พ่อนั้นแบ่งผืนนาลูกเมียน้อยหรือพูดง่ายๆว่าเป็นนาดินเลวนะครับจำนวนเก้าไร่เศษๆมาให้เขาทดลองทำและจากจุดเริ่มต้นเล็กๆท่ามกลางเสียงดูถูกท่ามกลางเสียงเย้ยหยันนั่นเองแหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เขาขยายผืนนานะครับจนกลายมาเป็นผืนดินแห่งนี้ในอำเภอเชียงรากที่มีพื้นที่กว่าร้อยไร่นะครับ ยังไงใช้ได้ยัง
เดี๋ยวขวางอีกรอบอะ ขวางอีกรอบก็ ทีนี้ก็ต้องรอน้ำขึ้นน้ำลง
อ่าแล้วทำนี่ทำคือทำคนเดียวเลยปะ
มีพรรคพวกมาช่วยฮะแต่ถ้าเกิดพวกยังไม่มาเราก็ต้อง
ครับ
ไม่รอนะฮะ
อืม พอมาทำนานี่จริงๆช่วงต้นนี่คือช่วงที่ต้องขยันหน่อย
ก็ต้องบังคับตัวเองหน่อยฮะ
เออใช่ไหม
ถ้าเกิดเราเรากำหนดวันที่เราจะหว่านได้แล้วเนี่ยคือ ต้องเดินหน้าอย่างเดียวแล้ว
ครับ
งานคือต้องต้องคืบหน้าวันต่อวัน
แต่ในมุมของความเชื่อของคนส่วนใหญ่บางทีเหมือนที่เขาบอกเดี๋ยวนี้ชาวนามันชาวนาน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะคนทำเสร็จเขาก็มองว่ามันเป็นอาชีพที่ทำงานหนักแต่สำหรับเรานี่ มองยังไงบ้างอะ
งานหนักมันเป็นงานที่ มีเกียรติและต้องมองให้สนุก ผมมองว่านะ
อืม อืม
คืองานที่สุจริตเนี่ยมีมีมีเกียรติเท่ากันหมดคืออย่างอื่นคือสมมุติกันไปเองละคืออย่างเป็นเป็นหมอรักษาคนนะ
อืม อืม อืม
ต้องแบบเหมือนได้บุญมากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆงานที่สุจริตผมว่าศักดิ์ศรีของงานมันเท่ากันหมด
อืม
ไอ้ตรงนี้แหละที่ที่ที่ผมมองอย่างนี้ไงผมถึงอยู่ได้ไงคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้นะอาจจะมองว่าเนี่ยดูนะ
ครับ อืม เออนี่โคลนใช่ไหม
เปื้อนขี้เลนอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆเราควรอยู่กับธรรมชาติผมว่า
อืมอืม <chuckles> เออ
เออ อันนี้แบบว่าไปขังตัวเองอยู่เหมือนกับในตึกคอนกรีตแบบถ้ำนี่มันก็ มันไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์หรอกผมมองว่านะ
อืมอืม
เหมือนกับเราอยู่มันอึดอัดอะ
อืม
อยู่อย่างนี้ดีกว่านะ
อืม
ถ้ามุมผมนะ
ครับ แต่ในมุมของความเชื่อของคนส่วนใหญ่บางทีเหมือนที่เขาบอกเดี๋ยวนี้ชาวนามันชาวนาน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะคนทำเสร็จเขาก็มองว่ามันเป็นอาชีพที่ทำงานหนักแต่สำหรับเรานี่ มองยังไงบ้างอะ
หนักเลยมันก็หนักก็หนักอย่างที่เห็นเนี่ยแต่ มันก็มีมุมที่มันสบายนะ
อืม
มุมที่เราแบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องไปแบบว่า เช้าก็ต้องตื่นอาบน้ำไปทำงานเย็นก็เลิกอะไรเงี้ยครับ
อืม มันก็คือว่าง
มันกำหนดชีวิตตัวเองได้
อืมมันก็ได้มันก็ได้ความอิสระ
อืม
เออ
เป็นคนขี้เกียจที่มีกินบางทีการแบบไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองที่แท้จริงเนี่ยมันเหมือนกับเราขาย เวลาในชีวิตไปในหนึ่งวันแต่เหมือนกับว่าถ้าเราต้องหายใจรถทิ้งไปวันโดยที่เราแบบเราไม่มีกระจิตกระใจนะอันนี้มองในคนที่แบบทำไปเพราะไม่รักนะเหมือนก็ไปเป็นลูกจ้างเขาอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเขาซื้อชีวิตเราได้ด้วยเงินวันละแปดร้อยบาท
อืม อืม
เจ็ดร้อยบาทพันบาทแล้วแต่แล้วแต่ตำแหน่งหน้าที่ถ้าเอามาหารดู
อืม
อืมดังนั้นผมผม ให้ผมนั่งเฉยๆโดยที่แบบว่า ห้ามคิดอะไรนะมึงต้องนั่ง อยู่อย่างนี้นะห้ามอู้ห้ามอะไรนะ
อืม
พันหนึ่งหรือเจ็ดแปดร้อยผมว่าผมไม่เอานะ
อืมก็สักแต่ว่าเช้ามาก็แต่งตัวออกจากบ้านไปทำ
ทำ ทำให้มีกิน
อืม
แต่ไม่ได้มีหวังอะไรในชีวิตไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบมีชีวิตของตัวเอง
คือมองไม่เห็นตัวคุณค่ากับความสุขในงาน
ก็เหมือนกับ มีกินแต่ไร้หวังอะ
เสร็จไหมวันนี้
ขึ้นเดี๋ยวรอน้ำขึ้นแล้วขึ้นน้ำเลยครับ
เดี๋ยวเหลือทำอะไรต่อบ้าง
ไปนู่นอีกฮะ
อ๋อเดี๋ยวยังเหลืออีกแปลงเหรอ
ตรงปลายนู่นเสาไฟนู่นเสาไฟเล็ก
อืม อ๋อ ฮะอืม แล้วของเก๊กนี่คือทำถึงกี่โมง
ก็อยู่ที่เราพอใจอีกฮะบางทีงานมัน มันอีกนิดเดียวมันจะเสร็จแต่มันกลับดึกก็ต้องดึกเพราะอีกวันหนึ่งบางทีเราขี้เกียจวิ่งรถไถไปเงี้ยเราก็เก็บให้เรียบร้อยเลยแต่บางทีงานเราได้อย่างคาดแล้วโอเคพรุ่งนี้แบบว่าเราดูว่ามันไม่ใช่เร่งรัดอะไรบางทีเราอาจจะนิดๆหน่อยๆก็พอ
อืม ครับ อืมอืมเคยดึกสุดถึงกี่โมง
ให้คุ้ม เที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่ง
โอ้เหรอเออ แสดงว่าโดยโดยกำหนดจริงๆแล้วมันจะว่ามันเป็นงานอิสระมันก็อิสระแต่ว่าจะเป็นงานที่มันอาจจะต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยในตัวเองในการทำงานมันก็ต้องอาศัยเหมือนกันนะ
ครับ
อย่างนี้มันทำให้โตขึ้นไหม
ก็ดีนะการคือคืออะไรที่เรากำหนดด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องแบบ มีใครมารุนหลังนี่ก็ก็น่าจะเรียกว่าโตได้แล้วนะผมว่า
อืม ตอนนี้สามทุ่มกว่าๆเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมร ลองมองฝ่าเข้ามาในความมืดก็จะเห็นดวงไฟดวงเล็กๆของรถไถ ยังคงวิ่งอยู่ในท้องนานะครับถึงแม้ว่าเก๊กจะบอกว่าอาชีพการเป็นชาวนานี่เป็นอาชีพอิสระไม่ได้เป็นลูกน้องใครแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้านายใครด้วยนะครับ แต่ว่าอาชีพอิสระแบบนี้ก็ไม่ได้ได้มาฟรีๆนะครับแต่ว่าต้องแลกมาด้วยการ ทำงานหนักความเอาจริงเอาจังความรับผิดชอบแล้วก็ระเบียบวินัยในการที่จะดูแลตนเองนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดการออกมาทำงานหนักแบบนี้ก็อาจจะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นความเชื่อและก็ความศรัทธาของเด็กหนุ่มคนหนึ่งต่ออาชีพที่เขาเลือกแล้วนะครับ นี่ในชีวิตจริงๆนี่เคยทุ่มแรงทุ่มใจอะไรให้กับงานอะไรมากเท่ากับทำนาผืนนี้ไหม
สมัยก่อนก็เป็นนักกีฬานะแต่ก็เหมือนยังไปไม่สุดจะอยากจะเป็นทีมชาติก็เป็นได้แค่คู่ซ้อมทีมชาติเป็นนักเรียนก็
อืม
ก็งั้นๆน่ะเป็นนิสิตก็ถูกทายอีก
ครับ
พอไปเป็นนักศึกษา ก็ห้าปีอีก
อืม
ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันมันต้องจริงกับชีวิตได้แล้วนะ
อืม
ถ้าเราจริงกับชีวิตชีวิตก็จะจริงกับเรานะ
อืม
คือพอมานึกอีกทีไอ้ที่เราเราแบบ ไม่ได้ดีสักทีก็เพราะเรา
ไม่ยอมจริงกับมัน
ก็ทำตัวเกะกะเกะกะไปวันๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คือคนเราเป็นปัจจุบันนะต่อให้เละเทะ ยังไงมาก็แล้วแต่ถ้าวันนี้มันดีได้ก็คือจบส่วนส่วนใครเขาจะมองข้างหลังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเขา
อืม อืม
แต่เรามองมาว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนแล้วนะ
มันแสดงผืนนานี่มันก็ มันก็ พิสูจน์ได้หลายอย่างสิมันไม่ใช่แค่ทำนาอย่างเดียวนะ
มัน มันไม่ใช่ที่ดินทำกินอย่างเดียวสำหรับผมนะมันเป็นเหมือนสนามชีวิตของผมที่เนี่ย
อืมอืม ครับ
คือต้องทนให้ได้กับการอยู่คนเดียว
เออ
อ่าทนลำบากนอนก็ไม่มีไม่มีไฟฟ้ามีอะไรถึงเราจะเช่าอพาร์ตเมนต์ไว้เราก็ไม่เคยนอนสักคืนหนึ่ง
ครับ
ต้องมานอนแล้วก็นอนพักที่นี่
อืม
ไม่เคยหนีหมากลับไปห้องเลยเวลาฝนตก
อืม
แล้วก็อยู่กับหมาที่นี่
คือนี่คือเอา ผืนนี้มันก็คือเป็นบททดสอบทดลองเราด้วย
ใช่ใช่ครับ